บนโซเชียลมีการแชร์ว่าอาเจียนแบบต่างๆของแมวอาจจะบ่งบอกถึงอาการต่างๆได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกทาสแมวกันนะครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาครับ อาเจียนแบบต่างๆของแมวที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
เรื่องที่แชร์กันก็มีบางส่วนที่ถูกแล้วก็มีบางส่วนที่ผิดนะคะ
ข้อแรกเขาบอกว่าอาเจียนแมวที่มีสีเหลืองเป็นฟอง เป็นอาเจียนที่มาจากกรดในกระเพาะ
จริงค่ะกรณีที่มีสีเหลืองเนี่ยคือเป็นอาเจียนของคอนเทนต์ที่อยู่ในอาจจะเป็นในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่อาเจียนพวกก้อนขนถ้าเป็นก้อนขนแล้วนานๆทีอันนี้ก็ไม่ผิดปกติแต่ถ้าเกิดว่าอาเจียนถี่ๆ สามสี่ ครั้งขึ้นไปแล้วเป็นสีเหลืองในวันเดียวกันเนี่ยนั่นคือผิดปกติก็ต้องพาไปหาสัตวแพทย์ค่ะ
สอง อาเจียนที่มีสีเขียวปนเป็นอาเจียนที่มาจากกระเพาะและลำไส้เล็กส่วนต้น แสดงว่ามีการติดเชื้อรุนแรง
อันนี้ไม่จริงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่อาเจียนเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากการที่แมวเนี่ยไปกินต้นไม้พืชพันธุ์อะไรต่างๆแล้วก็อาเจียนสีเขียวก็ยังไม่ได้บ่งบอกถึงว่ามีการติดเชื้อรุนแรง
สาม อาเจียนปนเลือดสด แสดงว่าอาเจียนมากและรุนแรงจนมีเส้นเลือดที่หลอดอาหารฉีกขาด
ไม่จริงค่ะอาเจียนที่ออกมาเป็นสีแดงเนี่ยรุนแรงจริงแต่ไม่ใช่ที่เส้นเลือดที่กระเพาะอาหารฉีกขาดส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดอาเจียนกรณีที่เป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ามีการอักเสบหรืออาจจะมีการระคายเคืองอย่างรุนแรงในกระเพาะอาหารนะคะตัวอย่างเช่นแมวอาจจะเป็นโรคบางโรคเช่นโรคไตอย่างขั้นรุนแรงนะคะหรือว่ามีได้รับสารพิษบางอย่างที่ทำให้เกิดการเลือดออกในกระเพาะอาหารนั้นเป็นไปได้ถ้าไม่ว่าจะครั้งหรือสองครั้งถ้าเกิดอาเจียนออกมาแล้วเป็นสีแดงนี่ต้องไปหาสัตวแพทย์ทันทีถือว่าเป็นอาการรุนแรงค่ะ
สี่ อาเจียนเป็นสีน้ำตาล แสดงว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหาร
อันนี้ก็จริงค่ะเพราะว่าเลือดก็คือเลือดที่พอเก่าอยู่ในกระเพาะอาหารนานๆก็จะเป็นจากสีแดงเป็นสีน้ำตาลอันนี้ยิ่งแย่กว่าสีแดงสดๆอีกเพราะว่าอันนี้แสดงว่ามีความเรื้อรังของการอักเสบหรือว่าการระคายเคืองที่รุนแรงอันนี้ต้องรีบพาไปหาหมอด่วนเลยค่ะ
ห้า อาเจียนออกมาเป็นอาหารไม่ย่อย แสดงว่ากินเร็วเกิน หรือกระเพาะอาหารอักเสบ
จริงๆอันนี้ผิดนะคะเพราะจริงๆการที่อาเจียนออกมาทันทีแล้วเป็นอาหารเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าอาเจียนเราเรียกว่าขย้อนซึ่งอาจจะเกิดได้ในแมวที่กินเร็วๆนะคะรีบกินแย่งกันกินอันนี้ก็จะเกิดได้ซึ่งบางครั้งการขย้อนก็เป็นปกตินะคะเพราะฉะนั้นเจ้าของแมวที่เห็นแมวมีการขย้อนบ่อยๆก็คือต้องแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆแล้วก็ให้แมวถี่ๆขึ้นเท่านั้นเองอย่าให้เยอะเกินไป
และ หก อาเจียนเป็นฟองขาวๆ บางครั้งเป็นเสมหะ ให้สังเกตดูว่ามีอาการไอหรือไม่ หากมีอาการเรื้อรังควรพาไปตรวจ
อันนี้จริงนะคะเพราะว่าบางทีการที่แมวมีเสมหะจริงๆเหมือนกับแมวขากแต่เจ้าของคิดว่าอาเจียนมันก็จะออกมาเป็นฟองแล้วก็เป็นหนืดๆที่เหนียวเหนียวสีขาวอันนี้จริงซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง
การอาเจียนของแมวถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติ
จริงๆแมวไม่ควรอาเจียนเลย <laughs> ถ้าเป็นแมวปกติเนี่ยอย่างถ้าเกิดตัวอาจารย์เองถ้าเจอเจ้าของไข้บอกว่าแมวอาเจียนแค่ครั้งเดียวก็จะรีบให้การวินิจฉัย คือถ้าแมวไม่ได้อาเจียนออกมาเป็นก้อนขน แต่แมวมีอาเจียนปะปลายอยู่เรื่อยๆ แมวต้องมีความผิดปกติเกี่ยวกับโรคใดโรคหนึ่ง ซึ่งอย่างเงี้ยเราต้องมีการวินิจฉัยแล้วค่ะ บางทีเจ้าของคิดว่าเหมือนสุนัข สุนัขบางตัวก็เดี๋ยวอาเจียนปะปลายอะไรเงี้ยนะคะ แต่แมวไม่ใช่ แมวถ้าไม่ใช่ก้อนขนที่ออกมา ต้องรีบคิดเลยว่าเอ๊ะมันมีอะไรสิ่งผิดปกติ เพราะไม่งั้นแมวจะไม่อาเจียน
มีหลายโรคที่ทำให้เกิดการอาเจียนในแมว
จริงๆการอาเจียนนี่เป็นอาการเบื้องต้นนะคะ ซึ่งสัตวแพทย์ต้องแยกแยะว่าเกิดจากความผิดปกติของระบบกระเพาะอาหารและลำไส้หรือว่าโรคอื่นๆ ซึ่งโรคอื่นๆในแมวนี่มีเยอะมากที่ทำให้เกิดอาเจียนนะคะ ตัวอย่างเช่นโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ โรคไต โรคต่อมไทรอยด์ มะเร็ง หรือก้อนเนื้องอกในช่องท้อง พวกนี้ทำให้เกิดอาเจียนได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของอย่าไว้วางใจว่าเห็นครั้งสองครั้งแล้วก็นิ่งเฉยนะคะ ถ้าเห็นว่าแมวอาเจียนเนี่ยต้องรีบพาหาสัตวแพทย์ค่ะ
ถ้าแมวอาเจียนมีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงไหมครับ
ไม่แนะนำให้ทำในแมวเลยนะคะ เพราะว่าแมวปากเล็กถ้าเกิดเจ้าของสัตว์ป้อนอะไรเข้าไปในปากแมวเพื่อระงับอาเจียน หรือว่าคิดว่าเป็นสารพิษต่างๆ ลดการดูดซึมเนี่ยมันจะทำให้แมวเนี่ยยิ่งหายใจเอาสิ่งแปลกปลอมที่เจ้าของป้อนเข้าไป เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือรีบพาไปหาสัตวแพทย์เลยค่ะ
แต่สรุปแล้วเรื่องอาเจียนแบบต่างๆของแมวนี่เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ทั้งหมดไป เพราะว่าอย่างที่บอกบางอันก็ถูกต้องบางอันก็ผิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสังเกตแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วพาไปหาสัตวแพทย์เพื่อการวินิจฉัยต่อไปค่ะ
หมั่นสังเกตอาการสัตว์เลี้ยงที่เรารักจะได้พาไปรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม